สวัสดีค่ะ อาจารย์มดนะคะ และนี่คือรายการของฝากจากศูนย์ภาษา Language Tips from DIU Language Center รายการที่จะช่วยให้คุณได้เรียนรู้และสนุกไปกับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของภาษาต่างประเทศ โดยศูนย์ภาษามหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีค่ะ คราวก่อนหน้านี้นะคะ ทางรายการได้มีโอกาสนำเสนอโครงสร้างประโยคที่ใช้ในการทักทายกันระหว่างผู้ที่รู้จักกันแล้วค่ะ แต่ในวันนี้นะคะ ทางศูนย์ภาษาจะขอนำเสนอเพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงสร้างประโยคที่ใช้ในการทักทาย แนะนำตนเอง แล้วก็ขอตัวลากลับก่อนเป็นภาษาอังกฤษในกรณีที่เพิ่งรู้จักกันเป็นครั้งแรกค่ะ ในวัฒนธรรมไทยนะคะ ประโยคสุภาพที่นิยมใช้กันโดยทั่วไปเมื่อเจอกันครั้งแรกก็คือคำว่า ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ภาษาอังกฤษก็มีประโยคนี้เช่นเดียวกันนะคะ เมื่อถูกทักว่ายินดีที่รู้จัก อีกฝ่ายหนึ่งก็มักจะตอบกลับมาด้วยคำว่า ยินดีที่รู้จักค่ะ หรือไม่ก็เช่นกันค่ะ ในประโยคภาษาอังกฤษก็มีเหมือนกันนะคะ มีหลายประโยคเลยที่มีความหมายเหมือนกับคำว่า ยินดีที่ได้รู้จัก มีหลายประโยคมาก แต่ว่าวันนี้เราขอยกตัวอย่างเพียงบางประโยคเท่านั้นนะคะ เช่น How do you do? How do you do? Nice to meet you. Nice to meet you. Pleased to meet you. Pleased to meet you. หรือ Glad to meet you. Glad to meet you เป็นต้นค่ะ สำหรับประโยคที่นำมาใช้เพื่อตอบกลับคำว่ายินดีที่รู้จักในภาษาอังกฤษนะคะ ก็มีมากมายเช่นเดียวกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า How do you do? Nice to meet you too. Pleased to meet you too. หรือ Likewise จากนั้นนะคะ เราก็จะต้องแนะนำตัวเราเองสักเล็กน้อยค่ะ ประโยคที่ใช้ในการแนะนำชื่อของเรานะคะ สามารถพูดได้ว่า Let me introduce myself. My name's หรือ May I introduce myself? My name's หรือ I would like to introduce myself. My name's เมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็เป็นเพียงแค่ตัวอย่างโครงสร้างประโยคที่ใช้ในการทักทายแล้วก็แนะนำตนเองแบบเป็นทางการนะคะ แต่ถ้าเกิดท่านรู้สึกว่าคู่สนทนาของท่านนั้นมีอายุน้อยกว่า ไล่เลี่ยกันหรือว่าพอจะเป็นเพื่อนกันได้นะคะ ท่านก็อาจจะเปลี่ยนคำทักทายให้ดูเป็นทางการน้อยลงนะคะ โดยเปลี่ยนเป็นคำว่า Hi หรือ Hello แล้วตามด้วย my name's ต่อด้วยชื่อของท่านค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูประโยคที่ใช้ในการทักทายและแนะนำตนเองสำหรับผู้ที่รู้จักกันเป็นครั้งแรกในบทสนทนาต่อไปนี้ค่ะ
Good morning. I'm Mr. Dermot White.
Pleased to meet you, Mr. White. Can I help you?
Yes, can I speak to Roger Bell, please?
หลังจากที่รู้จักกันแล้วนะคะ ก็ต้องมีการชวนคุยกันเล็กน้อยค่ะ โดยการชวนคุยนี้ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า small talk ค่ะ small talk นั้นพูดเพื่อไม่ให้เกิดความเคอะเขินแล้วก็จะได้เคยชินนะคะ แต่เมื่อถึงเวลาต้องขอตัวนะคะ เราจะพูดอย่างไรดีให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้ว่าเราจำเป็นต้องไปจริงๆล่ะคะ ในภาษาไทยนะคะ เมื่อเราต้องขอตัวกลับก่อน เราก็มักจะพูดว่าขอโทษนะคะ ต้องขอตัวกลับก่อนนะคะ พอดีติดประชุม เป็นต้นใช่ไหมคะ ในภาษาอังกฤษก็เช่นเดียวกันค่ะ เมื่อจะขอตัวกลับก่อนนะคะ ท่านก็ต้องเริ่มด้วยคำขอโทษ จากนั้นก็ตามด้วยเหตุผลว่าทำไมจะต้องกลับก่อนค่ะ ยกตัวอย่างเช่น I'm sorry, I have to go now. See you later. โดยประโยค I have to go now นั้น ท่านสามารถเปลี่ยนเป็นประโยคอื่นๆได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น I have to leave now. I have to leave now. หรือ I must go now. I must go now. หรือ I have a meeting now. I have a meeting now. หรือ I must get back to work now. I must get back to work now เป็นต้นค่ะ โดยอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ก็มักจะตอบกลับมาด้วยคำสั้นๆค่ะ เช่นคำว่า see you, okay, sure หรือ alright แล้วก็ตามด้วยคำลาที่ว่า goodbye หรือแค่คำว่า bye เฉยๆค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ก็ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับตัวอย่างประโยคที่ใช้ในการทักทาย แนะนำตัวเองแล้วก็ขอตัวกลับก่อนในกรณีที่รู้จักกันเป็นครั้งแรกค่ะ อาจารย์ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะนำไปฝึกปฏิบัติตามกันได้นะคะ วันนี้เวลาของทางศูนย์ภาษาก็หมดลงแล้วค่ะ ท่านสามารถส่งคำติชมหรือว่าคำถามมาได้ที่ศูนย์ภาษาอาคาร 3 ชั้น 3 มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีนะคะ ติดตามชมรายการของฝากจากศูนย์ภาษา Language Tips from DRU Language Center ได้ใหม่ในครั้งหน้า อย่าลืมนะคะ เคล็ดลับของการเก่งภาษาก็คือการขยันฝึกฝน สวัสดีค่ะ See you later. Bye bye.